สวัสดีค่ะพี่เก่งกินโกนะคะวันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับว่าบริษัทที่อยู่ในกลุ่มบริษัทเดียวกันแล้วมีผู้บริหารท่านเดียวกันบริษัทหนึ่งขาดทุนบริษัทหนึ่งกำไรสามารถใช้วิธีการควบรวมแล้วมีประโยชน์หรือเปล่านะคะเคสนี้เป็นเคสของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะโทรมาปรึกษาแล้วก็อยากให้พี่เก่งเข้าไป consult แล้วก็ดูเรื่องงบการเงินให้ปัญหาของบริษัทนี้ก็คือว่า1บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวางระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องขายเสื้อผ้าออนไลน์ไอ้ตัวบริษัทที่ทำธุรกิจที่เป็นงานระบบนะคะก็ทำธุรกิจมาได้สัก 7-8 ปีแล้วแล้วก็รายได้ก็เติบโตขึ้นมีกำไรทุกปีนะคะเสียภาษีทุกปีแต่อีกบริษัทหนึ่งค่ะเพิ่งจะทำเมื่อ3ปีที่แล้วเป็นธุรกิจที่นำเข้าเสื้อผ้ามาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็มาขายในบ้านเราแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีการลงทุนไปหลายล้าน3ปีที่ผ่านมาก็ขาดทุนสะสมอยู่ประมาณสัก4ล้านบาทแล้วก็มีสต็อกค้างคงเหลือด้วยแล้วก็มีการติดเจ้าหนี้กรรมการหลายล้านค่ะลูกค้าก็เลยปรึกษาว่าจะทำการจดเลิกบริษัทตัวนี้ได้ไหมเพราะว่าขาดทุนแล้วคิดว่าธุรกิจไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะจะทำการจดเลิกต้องดูประเด็นเรื่องภาษีอะไรบ้างเก่งเอางบการเงินของตัวที่ขายออนไลน์เสื้อผ้ามานั่งดูนะคะก็เลยได้วิเคราะห์แล้วก็อธิบายลูกค้าไปนะคะว่าจากงบการเงินที่ปิดออกมาของรอบปี67นะคะก็คือมีเรื่องของสต็อกสินค้าคงเหลือที่ยังเหลืออีกประมาณ2ล้านกว่าบาทวันที่เราจดเลิกนะคะตัวสินค้าที่ยังเหลือในทะเบียนนะคะก็ยังต้องทำการขายออกนะคะการขายออกก็ถือว่าเป็นการขายจะขายแบบขาดทุนหรือว่าขายแบบโละทิ้งหรือจะขายในราคาที่ต่ำกว่าทุนพวกนี้ก็ยังต้องมี VAT อยู่นะคะต้องนำส่ง VAT ขาย 7% แล้วก็ยังต้องเอาไปคำนวณภาษีตอนสิ้นปีด้วยนะคะจากยอดของยอดขายที่เกิดขึ้นประเด็นต่อมาก็คือมีเรื่องของเจ้าหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการเนื่องจากบริษัทมีผลขาดทุนมาหลายปีนะคะกรรมการก็ต้องสำรองเงินไปในฝั่งบริษัททุกเดือนทุกเดือนว่าจะเป็นเรื่องของจ่ายค่าแรงพนักงานจ่ายค่าเช่าต่างๆก็ทำให้มีการยืมเงินกรรมการเข้าไปในงบประมาณ6ล้านบาทค่ะแล้วก็อีกอันนึงค่ะคือเรื่องของขาดทุนสะสมนะคะจากการที่เรามีเจ้าหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการ6ล้านแล้วก็มีขาดทุนสะสมประมาณ4ล้านบาทนะคะถ้าเราจะจดเลิกกิจการณวันที่เราจดเลิกนะคะเจ้าหนี้กรรมการที่เราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะคืนกรรมการได้ตัวกรรมการก็ต้องยกหนี้ให้บริษัทนะคะการยกหนี้ให้กันก็ถือเป็นรายได้เป็นรายได้กลับมาฝั่งบริษัทก็สามารถจะเอาขาดทุนสะสม4ล้านไปหักได้ยอดรายได้6ล้านบาทจากการยกหนี้ให้นะคะแล้วก็หักด้วยขาดทุนสะสม4ล้านก็ยังเหลือยอดกำไรอยู่ประมาณ2ล้านบาทที่ยังต้องไปเสียภาษีนิติบุคคลตอนสิ้นปี 15% ก็อีกประมาณสัก 300,000 กว่าเรื่องของ cash flow เรื่องการจ่ายภาษีนะคะตัว VAT ถ้าเกิดจะต้องเคลียร์สต็อกออก2ล้านกว่าๆนะคะก็มีภาษีอีกประมาณเกือบๆ 200,000 นะคะซึ่งพอจะต้องจดเริ่มมีภาระภาษีอยู่ประมาณเกือบๆ 500,000 บาทลูกค้าก็บอกว่าน่าจะไม่ไหวทีนี้พอมาดูฝั่งของตัวที่เป็นรับเหมาธุรกิจเดินไปได้ด้วยดีนะคะมีกำไรทุกปีมีภาษีที่ต้องชำระทุกปีลูกค้าก็ถามพี่เก่งว่าเอ๊ะหรือเราจะเอา2ตัวนี้มาควบรวมกันได้ไหมพี่เก่งได้ดูงบทั้ง2ตัวนะคะแล้วก็ มีกำไรค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีภาษีเสียทุกปี พี่เก่งก็เลยแนะนำลูกค้าว่าถ้าเกิดเราเอางบ2ตัวมารวมกันน่าจะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการใช้ขาดทุนสะสมได้นะคะค่ะเดี๋ยวพี่เก่งขอสรุปตัวหลักการการควบรวมให้นะคะ ซึ่งตามกฎหมายของแพ่งและพาณิชย์ค่ะสามารถที่จะจดควบรวมกันได้ โดยที่เราเอางบการเงินของ A กับ B มารวมกันนะคะ transaction ที่เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะทรัพย์สินหนี้สิน แล้วก็พวกกำไรสะสมขาดทุนสะสมมันก็จะรวมกันนะคะ หมวด 1 หมวด 2 ทรัพย์สินหนี้สินทุน แล้วก็กำไรสะสมรวมกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สามารถที่ทำได้นะคะ ซึ่งก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายตามขั้นตอนของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ซึ่งกรณีรวมกันแบบนี้ เรื่องของการโอนสต็อก การโอนทรัพย์สินถือว่าไม่เป็นการขาย อันนี้ก็ไม่มีเรื่องภาระเรื่อง VAT นะคะ ไม่มีภาระเรื่องของตัวภาษีนิติบุคคล ก็เป็นการเอาบัญชี 1 กับ 2 หรือ A กับ B มารวมกัน ซึ่งแบบนี้ค่ะในเคสของลูกค้ารายนี้สามารถทำได้นะคะ สิทธิประโยชน์ของการทำนะคะก็คือ 1 สามารถที่จะนำขาดทุนสะสมของบริษัทที่ขาดทุนมารวมกันได้นะคะ ก็สามารถจะยกไปใช้ต่อได้อีก 5 ปีข้างหน้า 2 ก็สามารถที่จะทำให้เรื่องของค่าทำบัญชีค่าสอบบัญชีก็ลดลงนะคะ 3 ทำให้งบการเงินทั้ง2ฝ่ายรวมกันแล้วเป็นชุดเดียวนะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของข้อมูลการบริหารงานก็ง่ายขึ้นนะคะดูง่ายขึ้นสะดวกขึ้นไม่ต้องดูกันทีละฝั่งนะคะและที่สำคัญค่ะเนื่องจากธุรกิจทั้ง2บริษัทที่เขาออกมารวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างต่างกันนะคะ ดังนั้นงบกำไรขาดทุนหรืองบภายในก็ต้องมีการแยก BU กันนะคะ ให้เห็นว่ากำไรขาดทุนของธุรกิจรับเหมาวางระบบเป็นเท่าไหร่นะคะ ธุรกิจของ trading ตัวที่เป็นขายออนไลน์ค่ะว่ามีกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ก็จะต้องทำงบภายในแยกกันนะคะ เพื่อเห็น performance ของทั้งสองธุรกิจ แต่ว่าเวลาทำงบการเงินของผู้สอบเนี่ยก็ทำงบเล่มเดียวกัน ก็จะทำให้ดูข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของการจดควบรวม ซึ่งพอพี่เก่งแนะนำลูกค้าไปนะคะลูกค้าก็โอเคนะคะ ก็เห็นว่ามีประโยชน์ในการที่จะเอาขาดทุนสะสมของอีกบริษัทหนึ่งมาใช้กับอีกบริษัทหนึ่งได้นะคะ จากผลของการควบรวมกันนะคะซึ่งลูกค้าเคสนี้ก็ตัดสินใจที่จะควบรวมกันนะคะ ก็ให้พี่เก่งทำ process เรื่องควบรวมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำบัญชีต่อไปนะคะเรื่องของงานบัญชี outsource แล้วก็ตัวงานสอบบัญชีด้วยนะคะ ซึ่งเคสเนี่ยค่ะพี่เก่งก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังว่าบางทีเราก็ต้องดูในภาพรวมนะคะว่าเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยประโยชน์ตรงไหนบ้างที่สามารถเอายกมาใช้ได้ แล้วก็ทำด้วยวิธีไหนที่มันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ไม่มีภาระภาษีนะคะค่ะก่อนจบคลิปนี้พี่เก่งฝากเรื่องของ service ของกลุ่มกรีนโปรไว้นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานทำบัญชีนะคะ ทั้งทำบัญชีรายเดือนทำบัญชีของส่งบัญชี outsource ไปช่วยทำบัญชีให้ก็ได้นะคะรวมถึงงานสอบบัญชีนะคะ งาน RPA งาน ERP Odoo นะคะ แล้วก็เรื่องของใบอนุญาตต่างๆ ทั้ง BOI แล้วก็ FBL นะคะ พี่เก่งก็มี service รองรับทุกอย่างนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ